สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผมทางช่องทุ่งหนองตะงูนะครับนะหรือช่องตากธุลีดินนั่นเองนะครับ พอดีเลยเข้ามาถึงนี่ได้เจอช็อตเด็ดเลยครับนี่เจอช็อตเด็ดเลยนะ คู่ซ่าท้าลมนะคู่นี้นะ
ไงลูกพี่
ทีมงานของ
เที่ยวเหรอ
เฮียก้องนะครับ <laughs> ก้องล่าลงมาแล้วลูกพี่
เลาะคางเนี่ยไอ้เลาะคางเนี่ยลม
นี่ โอ้โห ดูความโลมครับดูความโลมของนา
น้ำของหัวมาครับมีแค่เลาะคางนะ
เจ้าของนาเพิ่งมาบอกว่านาลม เรียบร้อยไม่ทันแล้วครับนี่ลงไปแล้วช็อตเด็ด เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องรอไอ้คันนู้นนะท่อดังนู่น เดี๋ยวเจ้านู่นต้องมาดึง นี่ก็เป็นคูโบต้า
ยังบ่ายสอง บ่ายสองให้มันย้ายมาคันนึง
L 5018ครับ มิดเลยดินห่อล้อจบเลย
ก็ ลุงว่างตอนไหนอ่ะ
ดินห่อล้อไปแล้วครับ
เดี๋ยว
ดูนะครับนะ
ให้มันย้ายมาคันนึงตอนบ่ายสองอ่ะก็ไปลงกัน20 ไร่
รถไถนี่ถ้าดินห่อล้อนี่จบเลย
มันหลงอยู่ไปคันเดียว
ไปไม่ได้
เดี๋ยวนี้ไปมาแล้วคนนะ
เดี๋ยวคันนู้นมา ตัวแรงตัวแรง
บ่ายสองบอกไอ้โดนไว้แล้วบ่ายสอง เออ
นี่ หน้าเฮียหน้าเฮีย
จึ๊ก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 ใครเนี่ย
นี่ หน้าเฮีย เอา
รับไม่ไหม รับไม่ไหม ติดรถ
YouTube
ติดรถ
มาแล้วครับมา แล้ว ดึงสถานเดียวนะครับนะ ดึงสถานเดียวนะครับ นี่ดึงอย่างเดียว นี่ หน้าเจ้าของนา บอกไม่ทันซะแล้ว มาแล้วมาแล้ว ติดไปสิ
ไปไหนนะ ไปไหน แล้วโซ่
ติดเลยมิด <laughs> ดินห่อล้อเลยครับ เดี๋ยวลูกพี่กำลังไปเอาโซ่อยู่นะ ให้เจ้าตัวแรงเนตปั่นไปก่อน นะ รถไถทีมงานนี้นะครับนะ แรงที่ตังพังที่ตีนนะครับนะรถของเฮียก้องนะครับนะ ก้องล่า ครับยัดสปริงทุกตัวครับรถไถเนี่ย มายัดสปริงมันก็เหมือนเพิ่มเทอร์โบเข้าไปนะครับนะ มันจะไปอย่างเดียวเลยคันเร่งนี่บอกตรงๆนะเท่าที่ผมขับเนี่ย เบาพอๆกับคันเร่งของรถเก๋งเราเลยนะ เหยียบนี่จะไปตะพึด เบาตีนด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูการกู้รถคันนี้ขึ้นกันนะเดี๋ยวลูกพี่ไปเอาโซ่ก่อนเดี๋ยวมา เดี๋ยวเฮียเขาไปเอาโซ่อยู่นะ เดี๋ยวพามาดูตัวนี้ก่อนกันแล้วกัน นานี่ลมครับเนี่ยปั่นกินน้ำมันอยู่ ปั่นกินน้ำมันมากเลย เสียงเครื่องนี่อืดเลยครับ สงสารรถอ่ะ แต่มันก็คืออาชีพรับจ้างเนาะ เราก็ต้องทำครับ ต้องทำแล้วก็ต้องทำมาให้ผลงานนั้นออกมาเป็นที่น่าพอตาพอใจของผู้ว่าจ้างซะด้วย มันไม่ใช่ว่าทำกันง่ายๆเนาะอาชีพบริการเนี่ยเนาะ ใจเรามันต้องหนักแน่นนะครับ ใจผู้รับจ้างเนี่ยต้องหนักแน่น หนักแน่นทั้งคำพูดทั้งคำดูถูกคำติฉินนินทาต่างๆนะ เราต้อง อดทนอดกลั้นครับ วัดกันที่ผลงาน ฟัง แล้วก็ฝีมือนะ ผมบอกแล้ว คู่ซ่าท้าลม พอข้ามอันมาอันเดียวแท้ๆเลยครับนี่พอข้ามมาได้ปุ๊บ เข้ามุมจบเลย ปิดเกมเลย เหนื่อยนะครับนะรถไถติดเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยเลยละ โอ้เสียงมันดังสะท้อนป่ายูคากลับมาหาเราเลยนะ นู่นน่ะ ตัวแรงเนี่ย ตัวนี้ก็ยัดสปริงครับแต่ท่อไม่ได้เปลี่ยนนะ ตัวนี้ ตัวนู้นยัดสปริงเปลี่ยนท่อนะแต่ตัวนู้นน่ะจะเป็นคานโค้งนะครับนะ ตัวท่อดังนู้นน่ะจะเป็นคานโค้ง ส่วนคันนี้จะเป็นคานล่าง นะครับ เฮ้ดู ห่อติดอกเลย ทำหมดเลย เอาถ้าอย่างไงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าลูกพี่กำลังไปเอาโซ่นะเพื่อจะมาดึงคันนี้ เอาคันนู้นดึง50กับ50เนี่ย มันดึงกันไหวอยู่แล้วครับ เพราะว่าไอ้ตัวดึงก็50แรงไอ้ตัวนี้ก็50นี่มันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเอา36มาดึง50นี่ไม่ขึ้นนะ มันต้องเอาตัวกำลังเท่ากันหรือว่ากำลัง มากกว่า มาดึงไอ้ตัวติดนะครับนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อจะได้นำคลิปกัน มาให้พวกเราได้ชมกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะทำผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย